เยอะ Mario ไม่นะช่วยด้วย Mario Mario มา Mario ไม
ไม่นะลุยจิ
่ Mario มาไม่
ลุยจิ
ลุยจิ
Mario
คงต้องลากันแล้วล่ะน้องชาย ฝากที่เหลือด้วยนะ
ขอบใจพี่ชาย
เอ๊ะหนานี้
โอ้ยโอ้ย ฉันไม่คิดว่านายจะกระโดดลงไปช่วยฉันจริงๆนะพี่ชายขอบอกเลยว่าซึ้งใจ ฉันยอมรับว่าฉันเป็นคนขี้กลัวนิดหน่อยฉันรู้เรื่องนั้นมากกว่าใครๆแต่ด้วยสิ่งประดิษฐ์ล่าสุดของอีแกตฉันรู้ว่าในที่สุดฉันก็ได้ทำตามแผน นายเป็นพี่ชายที่รวดเร็วและกล้าหาญที่สุดมาตลอดแต่นายไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดและคนที่ฉลาดที่สุดชนะเสมอตอนนี้ถึงเวลาของยุคใหม่ เป็นยุคของลูอิจิเวลาของลูอิจิ <laughs> Mario เหรอ
รุยจีเจ้าโง่ แกคิดว่าฉันไม่สังเกตเหรอตอนที่แกกลับมาจากอีเกตเมื่อคืน ฉันเห็นประกายในตาแก โอ้ แล้วมันคือประกายที่ชั่วร้ายมากลุยจิ ฉันรู้มาตลอดว่านายรู้สึกเป็นที่สองมาตลอด แล้วมันเหลือเวลาไม่มากก่อนที่แกจะทำอะไรบางอย่างกับมัน โดยก่อนที่เราจะกลับจากการผจญภัย ฉันได้โยนหมวกใส่ผู้ชายที่ดูเหมือนฉันมากๆ แต่ก่อนที่แกจะรู้ความแตกต่างก็สายไปแล้วละลุยจิ แกเป็นน้องชายที่ดี แต่แกควรอยู่ในเงามืดที่แกควรอยู่
กรูอิจิ
ลุยจิ
หมายเลขหนึ่งหมายเลขสอง พวกนายเคยรู้สึกถึงความรู้สึกของการเกิดมาเป็นที่สองของที่สองบ้างไหม สิ่งที่นายให้ฉันทำนะลูอิจิ เดินเหยียบหนาม กระโดดลงหลุมและไอ้ท่อนั่นคือสิ่งที่แย่ที่สุดเลย แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่นายจะต้องทรมานแล้วลูอิจิทรมานอย่างที่ฉันเคยเจอ <laughs> อะไร หัวเราะอะไรกัน
เอาเลย โอ้
ว้าว วะวะวะ
ฉันคิดว่าโลกใบนี้ไม่พร้อมกับกรุยจิหรอกนะ
ฉันจะไปแจ้งความล้มเหลวนี้ให้อีแก๊สรู้ ขอขอบคุณสตางค์จากเพจทีมพากย์ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะครับผมที่มาร่วมพากย์ในครั้งนี้และตอนนี้ทางเรามีเพจ Facebook แล้วอย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์แล้วก็อย่าลืมไปตามต้นฉบับกันด้วยนะครับผม
อ๋อ何？